สวัสดีเด้อปารุงพ่อแม่พี่น้องเบัตรจูคุณนาะสวัสด,ดีปารุงอหมรกันบ่เราจะเตจอปารุงดูเบัตรจูคุณเอ้อเก่งเลยเนี่ยผมคืองามใช่ผมจะ้ะนะใช่แกเหรอไ่ตู้ม่ตู้รูปพอตู้ม่ตู้เนี้ยคือดึงรูปไล่รูปไล่อยู่เป็นยังไงเก่งนะ อีดาเฮ็ดยังนี่มาุกอีดาเฮ็ดยังก็อันนี้บอกบอดุกหนึ่งไหมใช่หัวกลัวหัวเลยเพื่อนเพื่อนฮันดูชั่งว่ายเลยค่ะยังสิมัดผมบอทำเอาถุงยางมัดผมบ่พักไม่ชีถามพักอีดาเพื่อนเอายาวบรเวนนี่ บอฮะบอกอาจารไปใช่ค่ะจะไปยังกับล um. ุงนะไม่ไม่ไปแค่ไหนเอากับลุงเว้นนี่เลยขี่รถขี่รถลุ้งไปไใล่ะไปยังไปไปชมไอตู้นั่นไอตัวยังไอตู้เหี่ยอยู่ใช่ไอายังไปชมไอตู้เหี่ยนะอาขนมอาขนม โมเมนต์โมเวนมองมองแรกนี ok, <But. S 1> ่เม่เม ok, ่ใบเลยกับป้าพ ok, ิงลุงพ ok, ิงไปหาเอ้ยเต้าโมย่าเต้าโมย่าลูกอีดาคนเก่งอีดาให้นั่งกินนี่เป็นหมูกเลยค่ะเป็นหมูเลยกินอุ้มยิ้มไหนจะแกะเอ้หนุ่มอีดาได้แก้นมันคั้นจมูกเลยอีดาไม่ยังกินนี่นี่ใช่ เม่เห็นยังก็โรถีบเจ้านะเม่เห็นยังโรถีบเจ้านะน่ะลายพะย่ะไม่ใช่คือหลายถิ่เอาปาพิมพ์ชื่อหายเฮ้ยปาพิมพ์ชื่อห้อ้าวปาพิมพ์ชื่อห้บ่บอกคือห้ยเว้ยบ่เม่บ่ได้ดื้อบ่เม่ลืมบ่ปาพิมพ์ชื่อห้บ่น่ะอ๋อปาพิมพ์ชื่อห้ยหลาบ่ลูกโอ้ชื่อมาแต่เช้านี่ ื่อว่าเตงเทพชื่อว,อาวอ่าเตงเทพตาดีใจอยู่บ่ลูกดีใจป้าพิมพ์ชื่อเป็นของขวัญวันเกิดอีลหล่าเลยเป็นขวัญวันเกิดอีหล่าก่อนเป็นเอ่อก่อนวันเกิดน้องบิวเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดแต่ว่าเพออ่าพี่พิมพ์ผักมาให้ก่อนดีใจบ่หรอดีใจชุดเลยบ่หดินพอดีเพิ่์นเนาะมีโมดินก็ก็แก๊กๆอยู่นี่ มาเมองดูหามาให้ป้าพิมพ์มึงเนี่ยม,มองดูแข,ข่งขาฮักโดยจักมาแต่งเทพนะอ๋อมองดูงด,ดูนั่งดูโดยเนาะผู้กองบักใหญ่นึงแต่ยังบม่ได้แกะเลยแกะดนี่นะแกะอะไรอันนี้ฮะประตูกบับมาเงินนี่เลยแกะของเจ้บเาบอใช่ถุงมันืะถุงมันกระเตกขนาดมาเองดูหามองดูงดู ดูช là ื uhm, à, này, ah, <tech> ่อชื้อหลร่าบิวเน้ไม่ไม่หิร่าหรอมันย่างได้บ่อย่างไงอย่างเฮ้มีย่างในถุงนะอืถุงนี้อ่าแตกเองได้นี่เนาะอ่าใส่หัวอี๋มึงล้วนมีชื่อไว้ในหลายก้อนนี่ชื่อน้องบิวชื่อว่าน้องบิวป้าคือมาเก่งแท้ใช่พอเตียงมาละหึพอเตียงจะแบลงเทปแหละ พอเตียงปอาซื้อผ้าอยู่มุกอยู่มุกอยู่ไทยอยู่ได้ปอเตียงไงหมวกบ่อ่ะขอบคุณพี่พิมพ์ก่อนขอบคุณป้าพิมพ์ก่อนมาลุนกมือต่อไปต่อไปนะแม่ขอบคุณป้าพิมพ์เด้อขอให้ป้าพิมพ์อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงอนุมหมั่นขอนยืนที่เอ็นดูน้องบิว ผ่กเสื้อผ้างามๆมาให้ตลอดเลยตลอดทุกช้าทูวะนี่วะวกรมกับทุทุจาวัอ่ะช้าทขึ้นแม่หมือนี่มาลุกช้าทูยองเอ้ยเอาม้าดุยรับนะไม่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 กดนี่ไม่กอดนี่รับแล้วแข่งขาหักแล้วจักเพิร์มาแต็งเทปนี่มาลูกเอาดึงม้าดูในกล่องนะนี่ของพ่ายนะไปไปแกะเบิ่งปะ kẹo bằng bà Bà Đứng Đã đứng này vợ đôi thịt cho ổ con đơ Mừng xưa phải xưa là nam là Mừng nuôi hả à. Nhưng không phải có Đứa Mừng này càng Đi... gan rút tụ đây Nghèo nhụm Khả Mang đâu Đứng mang nuôi đã đứng này vợ, Ồ có Anh nhụm Đã đứng đâu cứ mi thùng mắt nè à, Năm hối lạp nè à. น่ะทุกอย่างยังมือดับน่ะตอนแรกว่าสิรอให้ฮอดมือมันเกิดน้องวิวแล้วกับสิแกะซาสะพายน้องวิวเนาะแต่พอทานแล้วแกะก่อนเลยแต่ของเพิ่นก็อยากเห็นก็ด้่หมื่นนั้นเนาะเห็นก็ได้ป้าพิมพ์เพิ่นส่งรูไม่เบิ่งก็ดีใจป้าพิมพ์กันหูวันล้านมั่งอีลาบกับป้าอีลาบมาให้เลยเด้อเด็กตะแพงครับ ตอนแรกป้าพิมพ์มาคิดว่าเป็นตัวใหญ่เนาะกับตัวใหญ่ปันใดบริษ <c ười> ัมคกับแขนนั่นนี่กับแขนนอนเกาะเลยไอ้ดะตาน้องนี่แท่งน้องไหมเมตาน้องนี่ยคือเจ้าเนี่ยเสื้อคือกันแท้เลยเนี่ยพุงชิ้นชนนี่นี่ไม่แพ้น้องผิงเด้อตัวนี้เด้อใครแพ้จ่ะฮะ Hãy nòng yuri bên nhá Hãy nòng view à nòng view bờ bờ phèn nòng nòng view à biếc rai phải à phải hai nong ping nòng yuri à anh nói là bằng hai nòng yuri cái nong ping chơi Hãy nong đấy Nong say Nong nương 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 Mình đã còn non còn rồi Nói nghe Nó nghe giáp khá mà, nó khèn cái điều này trong nó khá lòng này khèn quá, dìu nó dìu nó Dìu nó dìu nó dìu này Điên xong xong Nhìn nghe này Ui, cá lụt cá lệ Xe cắn em ไวาไว้เซน normalized. ไว้เซฮึอู่กนาเสไปไว้ใส่ก่อนใคเห็นอยากลายไล่เนยนี่งามชะอแพงเติบเล่นเนาะลาบกอยาวบบเห็นตัวจริงแต่เห็นกระตุนกับพ่อใจวิวๆนี่ิวยิยมด้วยไอ้น้องยืด้วยอ,อ,อุย้ย หน้าเหมือนกันเลยไม่ใช่ฟาคิมบอกฟาคิมหน้าขาวบ่อนี่เนอะในกลองว่าไกลลนงน้องบิวดี้ <Hi. S 1> ใช่ใช่โบ,โบแก่หรอมือฉะแก่ม mm. ือมาสะพาย mm. เล่ของิยูนังจอาคนนี แเหมือนบิวได้ฮะเสือบิวเสือบิวมีเสือบิวตองอีกบ่แมนบ่อะเล่เข่เข่ใส่สิเก้เบิ่งเบิ่งก่อนเถอะเนาะอะอะอะแกงนุกแกงนุกแกงนุกโมเมนต์ชิงแม่ชิงกระเบลชิงกระเบลชิงกระเบลอันนี้ของพ่อเตียงเอาไว้ก่อนโอ๊ย ดึงได้ปะลูกนี่ของไฟอ,อ, uteur, อันน,นี้ของไฟฮ่าฮ่าบิวดิอันนู้มือกันของไฟของบิวดิดิจไปสักทีอ่าแก้มนึกแก้มนึกของไฟนี่มังนึกมังนึปไาถือสะพายของใครไะนะมาพี่มาพี่มาแก้พี่ในีขีดตูดเลยวิวยังผมเลยค่ะวิวฮันลาพี่เมียวผ่านแกะได้ไหม หันมังดูหันมังดุคือยังอันนี้อ๋อผักแท้เนียนว่าของดิวมังดูมีชื่อบ่นี่โอ้ห่ะอ๋อมีโบงามอีกได้นี่อีหลายกินแกงไรทำหมแกงไรแกงนี้แด้หนิเด้อขนมนะวะอันนี้โบงามขนมได้ได้ขนมลาบดิวขนมแซ่บ

บางไห้น้อผมนะวิวคืออะไรน้อนี่วาบบ้าวแก,วก,ก้ียันนี้เหรอแกยังไงโมแก้กระยานี่กระโบนี่กแกะบไรบนี้แล้วกันบริกินแาบนี้โหยังแต่บแก สิ่ถุงเลยฮะมึงเจาะกระเท็บมึงเจอะกระเท็บเบิ้งฮะอ๋อจะจกมูลังลำคันบ่ไม่กินยาเลยแม่บอกนะเอ้ามียังอันนี้อดใจรอบ่ไาเบ่หนิไอแกะก่อนแล้วอันนี้แจ้งด้วงไปยังหนุว้าว ทักบนี่ขี้มูงย่อยเลยบานี้นั่งงามๆเลยลูกนั่งงามๆกางเกอยนั่งงามดีใจบ่หน่โอขนมงามแท้นเดี๋วถามมาพิมพ์ดูขนมยั้งนิทำพิมพ์ดูวอันนี้ไปย่ง้องดูจับ่ือมนุ่ม คืออะไรอ่ะเบอไร์เงเวรของเจ้าไปจั๊กดุแกไปดูดูเร่ยจ้ะหนี่แกต้องดูเสืองานเจ้าหนี่อ้บอสลองบิวอะมาชิแม่ย์จเนาะบิวดิน้องบิวดีฟลาดผู้ของน้องบิวไม่ได้ขนมทั้งนั้นเลย เสืองเป็นนิราบอันนี้เบิ้ง่ะเบิ้งฮะยะดึงมายลเอาเบิ้ง่ะไม่ชวมให้มาเบิ้งหมดนี่เบิ้ง่ะยีบยิบยิมน้อยยิมน้อยยิ่นึ่งต๊วมึงนี่ลาบนี่อุ้ยเบงคือการน้อยนี่เบิง่ะาดนั้ด้วยใส่เลยบ่ล่ะอ๋อสุดนี้เลยค่ะอ๋อนี่เลยนี่ Chơi chơi này. Nhi, nhi, chụp chạy nhanh nhanh nè nhanh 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 nè Mexico nhanh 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 Puri bao, Puri bao. Ủa, nồi về phô bê chắc nè. Bông hà, nồi thì bông còn mám á. Puri tôm oh, no, vâng, no, oh, hey, ah. rồi, cha. Bông vâng, hà, tôm việt, mươi cút chiên thì chắc anh nè. <laughs> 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 อ่มุนมุมุนโตัู้ฮู้ฮูบ้ฮูบงบงบง้ฮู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 ้อู้ๆู้้ฮู้ฮู้้ม่อฮู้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 ้ฮููฮูนฮู้ฮ่้ฮู้ฮ เมนโกขนมเบิรงชานกันบุญแากนี่เบิรงค่ะขนมขนมขนบแกนะว่องม้วนไหนแม่แกกะวองดูแกนี่แม่ไปแม่ไปแม่ดูแม่เออดุอยากดิอยาแม่ขักบ่อเสือบปนิขับงามบ่งามอยู่บ่ถูกใจบ่ถูกใจอหล่าอยู่บ่

ที่ที่หอยหองตึงนี่เด้อ๋อนี่มีน้ำนีวิวนี่ยเนี่มันเมื่อยเลงป้าอมุนโต้นี่มุนโต้งนึฟึบฟึ๊บันขนามามันี้หนามาป้าจะยิงดีไอนี่ไปลูกเลือไปเอไปหมัดไปแสมันเกิดเด้งามช่เนาะต้องมัดมัดมัดสายทางดังอืม

เสือซ <laughs> <laughs> ิงส่งสิงนี่พึ่งนู่นหอกใส่ได้แต่ขาลงบิวเลยนี่ปลาพีเมย์เบิ่งฮะหันอันติ่งยู่จังนี่มาพีเมย์ใส่เห็นไหมมะ หลังมาโลกหันหลังม่งเคงหยุดตะโจเม้นว่าเสือเจ้านี่กเมนมันมันคือน้อยได้ใ่ได้ใชหมเฮ้ยเจเพีนจเอ้าเอาแก เลกกาพาให้เอาเก็บมเนี่ยนี่เออจั่ะไรลูะอ๋อเืยออาลอกหนึงนี้คักดินี่อวยเอาปะนี่ยสวยมาพิพ์เสียงกงามอีกแบบนี้ฮัลหลงมาดูโอ้โหค่กในน้องน้อยจะสเตกนะฮะเอาิ่งมนู้ดฟองดูพองดูเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยงามงามพอางามเอเสียกอกเหมอมสิงนมาดูอาเลยเกิดมาพีจนตัวจังอ่ะสียลจับจับหัวเขาเร่งดูเอาเร่งวันนี้อ่อใส่หัวเด้งดูวันนี้เอาใช่ หวังลงยังกินขนมแซ่บนี่ปั่นประตูเลยฮะประตูกินนําดิมิ้วอือเดี๋ยวอย่าหนูสเกล็ดตัวเอานี่บ่นี่ๆ <coughs> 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 มาแก้อ,อกะเชิญแก่อ,อ่เสือล้วมาพี่มาพี่มามามัเก็บมามเก็บนี่อีกถุงนึงพูอ๋ขาของไข่เดะนี่เนาะมาเบิกน้ำกันเดี๋ยวมันลุ้นน้ำกันเลยสีเฉียงไว้ตัวนี้นเนาะเอยู่แบบนี้ในคลิปเนาะไม่ที่รองเลยในคลิปต่อไปเด้อเนาะไปเป็นของไข่ ยังเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหรือหกคนแบบนี้เนาะมาสิเป็นกองไฟผู้โชคดีนะถุกนี่มาฝากติดตามรับชมกันอีกอีกหนึ่งเด้อเนาะกองนั่นเป็นคนพิเศษจา้าเนาะเลยไะไปฝากติดตามอีกเมื่อื่นเนาะให้ดูใช่ ดูนี่หนางยางมัดพมบาดนี่อุ้ยงามแท้นี่มาพมยองเด้อลูกเด้อ k ม่แก่าได้บ่มอนก็ยาสินอนด้ดเออเฮ็ดเครื่องคยู่อนะอยู่เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นจะมาเบิ่งทุ่งนี้ว่าเป็นของไผเนาะขอ้เ้ แกนี่ถุงนี่ว่าซิมีลูกภายในเนาะนี่เนาะพบคนในนี่เน,นาะนี่แกปื้อขอลองดิวดีเลยที่แกะไปแล้วเนาะโอ้ยไปยดิดิขอบคุณป้าพิมพด้วยลูกเอาต่อไปไปพ่อในป้าพิมเลยมาของน้ำให้ป้าพิมพ์ีห่หยง ภาเครื่องให้อยู่ดีไม่เฮงชุกภาพร่างกายแข็งแรงโดยนะคลิปน,นี้สายเพื่อนจิขอจบไปก่อนเด้อเนาะพอกันคลิปหนะ้าพอกันคลิปต่อไปเนาะพ่อม่พี่น้อยโดยอนอื่นก็ขอบุญขอบคุณ,คณ,คณทั้งพี่พิพมในไลายเนาะที่เพิ่นอินดูน้องยูดี้ตลอดมาแล้วก็ โดยพี่พิมพ์จะอินดูเล็กน้อยเนาะที่เบรนทักแพงอ่าเล็กน้อยทุกคนเนาะที่เบนฝากเครื่องฝากของมาให้น้องวิวดีเป็นของขวัญวันเกิดน้องวิวดีอ่าฝากมาก่อนวันเกิดของเพื่อนเนาะใงวันเกิดน้องวิวดีจะเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดแต่ว่าเพิ่นฝากมาให้ก่อนเนาะทั้งทีมีอ่าตามล้างไม่อีกอยู่เหน่วเงานทางประพิมพ์เพิ่นเพิ่นกระจายดีแห้งให้เนาะ เพิ่นก็ฝากมาตลอดเลยทางพี่พิมนะเนาะเพิ่นเห็นน้องบิวดี้เลยเพิ่นอินดูได้หักแพงน้องบิวดีนะ้เนาะโดยแต่ก็ทีได้จบคลิปไปก่อนเนาะก็มุกกบใจพี่พิมกอบบุญกอบคุณพี่พิมหลายเดนะ้อเนาะจจกส่วยพรจังไดว่าแบบใจดีแห้งห่วยไปหน่อยแต่แบบใจดีชุดเนาะไปบังคัากับโบเกอร์ที่ไหน,นตาก,กันแชรู้จัก์ในช่องยูทูบแล้วก็สู้จักกันในเฟซเนาะ โดยนี่เป็นนางยางแน่ดุบู้จักกันบ่อยบ่าบ่ได้คูหนะบ่อยบ่าแค่เห็นผ่านโทรศัพท์เนาะแต่ว่าเฮาไม่เคยเห็นตัวจริงกันจักเทื่อเนาะถ้ามีโอกาสพี่พิมพ์มาเที่ยวลาวเลยเนาะสิตรอนฮับเป็นอย่างดีเลยเนาะเหน่อยก่อนพี่พิมเป็นครอบครัวเนาะมีความสุขความจเจริญใน,นหน้าที่การงานเพจงานเงินก็ขอให้ เฮงเงเดี๋ยวด้วยขอถึงรางวัลทีหนึ่งเด้อเนาะพี่พิมพ์ดิเดกอยู่บ่โอ้ยด้ยไปบิวตี้้ยแล้วบอหืมกำชับผมจะบ่หรออ่ะขอบคุณพี่พิมพ์ใหม้กเนาะนมมือนะขอบคุณป้าพิมพ์เด้อนมมือก่อน่าไปถกเลยอ่ะหนึ่งพ่อเอาหนึ่งเนาะพ่อลูกป้าพิมพหายเลยมาเล่นเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเนี่ยอันนี้เดี๋ยว หน,น,นมือก็หน,นูนมือขอบคุณพี่พิมกันพี่พิมผ่าดีดับมาให้นะไว้ไปพิพมาผ่ามาให้อีกนะคะน,นมือก็ไวไว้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 ตัวเดียวตังนี่น,นี่คือตัวเดียวเทลายลูกยังไปมัดผมจังเลยค่ยนะเลยเนาะ สบายกันเด้อเนาะสบายดีไ huh. ด้สวัสดีเบิร์ดสุขุสุขันเด้อเนาะแม่เด้อขอบคุณพ่ะพิมพ์กันหนุขอบคุณพระพิมโนเมืร์โนเมอร์โนเมอร์ขอบคุณพระพิมโดยผักเสื้องามมาให้เป็นของขวัญวันเกิดก่อนวันเกิดน้องบิวเลยดันดานน้อยดีใจร้ายขอบพระพิมอยู่ดีไม่แห้ง ค้มเจ็บจะไรคมยยม้มไข่ยามีองงันยูหมันก่อนยืนเป็นโฮมโพวโฮมไ้ให้ดูแค่ลานต่อไปเด้อลองล้างเลยบ้านไม่เลยสวัสดีงามสวัสดีงามเลยไอเมย์ไปปาก่อนเลยสัดินผู้เดียวเด้อ สบาดีดปลาลุงพอกันคลิปหน้าเด้อยูบ่ขามโฆษณาน้านองบิวโดยบ๊ายบายจุบจ๊บๆยิ้มมานา